ชาวบ้านหนองงูเหลือม ใช้ประชาคมหมู่บ้านนำการพัฒนา ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ที่ได้บัญญัติให้ดำเนินการปฏิรูปประเทศ ด้านการเมือง ให้ประชาชนมีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง เกี่ยวกับการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และมีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรมทางการเมือง ตลอดจนตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐ เช่นหมู่บ้านหนองงูเหลือม ตำบลหนองตูม อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น ได้ใช้หลักประชาคมหมู่บ้าน ซึ่งเป็นหลักประชาธิปไตยในเบื้องต้น ในการพัฒนาหมู่บ้าน มีการสอบถามความเห็นประชาชน ในการพัฒนาหมู่บ้านด้านต่างๆ
ก็อยากได้น้ำชลประทานมาใช้นาปีนาปังนี่ล่ะครับ ถ้าผู้ใหญ่บ้านเปิดหอกระจายข่าวเสียงตามสาย ที่ให้ลูกบ้านไปซอยงานในหมู่บ้าน ก็ยินดีที่ทำงานซอยหมู่บ้านทุกอย่างครับ
จากการที่บ้านหนองงูเหลือม ได้นำประชาคมพัฒนาหมู่บ้าน ทำให้ชาวบ้านได้ร่วมแรงร่วมใจกันทำงานพัฒนา เกิดความร่วมมือ ความรัก ความสามัคคี ในการพัฒนาหมู่บ้านร่วมกัน ภายใต้หลักประชาธิปไตย สร้างโอกาสในการดำเนินชีวิตอย่างเท่าเทียม